อันนี้ก็จะเป็น ที่กระสอบหมวกแคปบ้าอย่างนี้นะ เรียกว่าสายโยงบ่า มีทั้งสายโยงบ่ามีทั้งที่ใส่ซองกระสุนอันนี้คือที่ใส่ซองกระสุนนี่ผ้าคลุมเวลาจะไปฝึกยิงปืนก็ ผ้าคลุมโพกหัว โอเค วันนี้ผมอยู่ที่ตลาดช่องจอมร้านขายอุปกรณ์เครื่องทหารมาดูว่าข้างในมีอะไรบ้างนะฮะ จริงๆผมเคยพามาดูหลายรอบแล้วแต่ว่าไม่ค่อยรู้ราคา เผื่อพี่น้องท่านใดอยากเดินทางมาก็ต้องมาเองนะครับ อันนี้จะเป็นสายโยงบ่า สายโยงบ่าสำหรับพี่น้องที่ทำหายนะซื้อของคืนครั้งก็จะเป็นสายพวกโยงบ่า ราคาประมาณ120 บาทนะครับสายโยงบ่า <coughs> อันนี้จะเป็นอุปกรณ์ซองกระสุน เพราะว่าทำจากไอกันUS ก็คือไอกัน ซองกระสุนใส่ด้านข้างนะฮะ นี่ราคาอยู่ประมาณที่130 บาทนะครับ <coughs> นี่สายรัดเอว ซึ่งสายรัดเอวเนี่ยจะเป็นสายที่เราใช้คู่กับสายโยงบ่าอันนี้สายรัดเอว อันนี้คือโยงบ่าเอามาประกบกันนะเป็นอุปกรณ์ของทหารนะเวลาเราใครจะซื้อใหม่ก็ได้จะซื้อคืนคลังก็ได้จะซื้อใช้ตัวเองก็ได้เขาเรียกว่า option ก็น่ามาซื้อน่ามาดูที่ช่องจอม ส่วนตัวนี้จะเป็นรองเท้าทะเลทราย สมัยผมฝึกอยู่ที่อเมริกาแคนาดาสิงคโปร์ก็ ผมจะใช้รูปแบบของ รองเท้าพรางทะเลทราย ใช้อันนี้ก็เป็น Jungle Combat ทั่วไป นี่ก็จะเป็นถุงทะเล เนี่ยอันนี้คือถุงทะเลถุงใบใหญ่นะเรียกว่าถุงทบจะมีสัญลักษณ์อยู่ว่าทบนะน่าจะเป็นของทบแท้แหละ ซื้อใช้เพื่ออะไรเวลาเราไปเรียนหลักสูตรต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นร่มจู่โจมหลักสูตรทางทหารต่างๆ เวลาเราจะไปเรียนเราต้องมีถุงทะเลใส่พวกเสื้อผ้าไปแล้วก็เวลาจะไปถึงโรงเรียนศูนย์สงครามพิเศษก็ต้องแบกเข้าไป เรียกว่า ถุงทะเลไว้ใส่เสื้อผ้า อันนี้ก็กระเป๋า option ทั่วไป กระเป๋าไว้สำหรับท่องเที่ยวแต่เป็นสีลายทหารก็ได้ ก็น่าจับต้องนะครับ มาดูอีกเรื่อย อันนี้เสื้อกองทัพบกนะ กองทัพบกเพื่อประชาชนเพื่อประชาธิปไตย อันนี้จะเป็นไซส์เล็กสุดไซส์ S นะครับ เสื้อกองทัพบกนะใส่ดูใส่แล้วเท่มีเสน่ห์เหลือไร้บอกถึงสไตล์เหมาะสำหรับหญิงและชายหลายอารมณ์อันนี้แบงแบง ตัว180 บาทนะครับแบงแบง กระติกน้ำทบ อันนี้เป็นกระติกน้ำของรุ่นใหม่ ถ้ารุ่นเก่าเนี่ยจะเป็นวงกลมนะรุ่นเก่าจะเป็นวงกลมรุ่นใหม่จะเป็นแบนๆ เนี่ยนี่รุ่นเก่านี่รุ่นเก่ามันจะมี2แบบเห็นไหม รุ่นเก่ารุ่นใหม่ อันนี้รุ่นเก่านี่รุ่นใหม่แต่ว่าอันไหนทนกว่าอันนี้ทนกว่าอันนี้จะแบบ นิ่มๆแต่ว่ามันก็ใช้งานได้เหมือนกัน นะครับ โอเค อันนี้เป็นผ้าเต็นท์นะฮะผ้าเต็นท์ ผมไม่รู้ว่าเจ้าของร้านอยู่ไหนแต่ว่าผมแอบมารีวิวนะฮะแต่ผมจะขอเบอร์เขาไว้อ๋อพลั่วสนาม อันนี้คือพลั่วสนามนะครับ นี่พลั่วสนาม พลั่วสนามก็ราคาอยู่ที่500กว่าบาทนะครับซื้อคืนคลัง อันนี้ผ้าเต็นท์ สวยมีแต่ของดีๆทั้งนั้นเลย คือของที่ทหารต้องใช้ต้องหากันน่ะ ฮะ ไหนเจ้าของร้านพี่เจ้าของร้านบอก เดี๋ยวผมจะบอกอันนี้เป็นหมวก <coughs> โอ้ยจุยยี่จุยยี่โบรแล้ว อันนี้ทหารเขียวก็ใส่ได้ทหารพรางก็ใส่ได้นะ เรียกว่าหมวกปีกถ้าเราอยากให้สวยก็เอาไปใส่เหล็กดัดเอา บอกอันนี้ราคาประมาณต้นมัน
100 เดียวค่ะ
อันนี้ราคา100 บาท100 บาท100 บาทอันนี้เป็นหมวกพรางนะสำหรับใส่ฝึก เวลาออกภาคป่าภาคสนามก็ใส่ผมก็จะใช้ตัวนี้แหละมันนิ่มดีนะฮะ เมื่อกี้ <coughs> แต่สิ่งที่สำคัญที่คน อันนี้คือ อันนี้ถุงทะเลแบบเก่านะฮะแบบสะพาย นี่เห็นไหมมีรหัสด้วย เวลาไปเรียนหลักสูตรอันนี้คือกระเป๋าหน้ากากแก๊สตากล้องมาดูใกล้ๆ เวลาฝึกหลักสูตรพวกเคมีพวกสารเกี่ยวกับเคมีที่ผมไปเรียนที่โรงเรียนทหารช่าง ไว้ใส่พวกหน้ากากแก๊สนะใส่ถ้วยไฮโลก็ได้นะ ฝึกภาคสนามเข้าป่าใส่ถ้วยไฮโลก็ได้ เดี๋ยวหลังจากผมพูดเสร็จผมจะขอราคาจากพี่เขาบอกอันนี้ราคาบาท
อันนั้น600ครั้ง
อันนี้600บางคนถามว่าทำไมถึงแพงต้องมาจับดูผ้ามันนะคือผ้ามันเป็นผ้าของแท้ ผ้ามันของแท้มันไม่ใช่ของจีนนะ อันนี้น่าจะเป็น เปลนอนเนาะ อันนี้น่าจะเป็นเปลนอนแบบไม่มีมุ้งนะ100 กว่าบาทนะครับ ป๋าทหารพรานที่เกษียณจากอายุราชการที่ชอบเสื้อสไตล์พวกไอกัน พรางทะเลทรายก็นี่เลย เป็นลายไอกันลายพรางนะ อันนี้ก็จะเป็น ที่กระสอบหมวกแคบบ้าอย่างนี้นะที่ใส่ครอบหมวกแคบบ้า เห็นไหม ครอบหมวกแคบบ้านะครับผม คือบางทีราคามันอาจจะต้องถามเยอะไปแต่ว่าใครอยากซื้อก็ต้องมาดูเองเดี๋ยวผมจะให้เบอร์เจ้าของร้านไว้ ใต้ที่ผมมารีวิวนะฮะจะให้เบอร์ไว้แล้วก็โทรมาสอบถามทางร้านแล้วก็ถามว่าราคากี่บาทกี่บาทเพราะว่ามันมีทุกอย่างนะมันมีทุกอย่าง เดี๋ยวไปดูตรงนี้กันตากล้องมาดูทางนี้ดีกว่า <coughs> พวกหมวกปงหมวกปีกอ่ะ อันนี้อุปกรณ์ครบเซตนะฮะ <coughs> อันนี้สาย เรียกว่าสายโยงบา มีทั้งสายโยงบา มีทั้งที่ใส่ซองกระสุนอันนี้คือที่ใส่ซองกระสุนอันนี้กระติกน้ำอันนี้สายรัดเอว อันนี้สายโยงบา นะครับ สำหรับทหารพี่ๆทหารที่ทำงานอยู่ราชการชายแดนต้องใช้นะ อันนี้หมวกอีโม่ง เวลาฤดูหนาวนะ นี่เลยอีโม่ง ฤดูหนาวนะฮะ ใส่นอน อีโม่ง มาดูข้างใน มืดเด้อ คือทุกอย่างอ่ะง่ายๆร้านนี้แม่งมีหมดอ่ะ แล้วเท่เลย แบบไอ้กัน เนี่ยเป็นที่ใส่ซองกระสุนแบบไอ้กันนะฮะเดี๋ยวผมขอเบอร์เจ้าของร้านไว้นะครับสำหรับพี่น้องท่านใดที่ต้องการมันกี่นาทีแล้ว โอเค6 นาที นะ พี่ๆท่านใดที่ต้องการจะซื้อก็ นะเดี๋ยวแปะเบอร์โทรไว้ข้างล่าง เลยนะครับ ให้ทุกคนมาเลือกซื้อเลือกหากัน สำหรับวันนี้หัวหน้าเผ่าขอ รีวิวง่ายๆสไตล์หัวหน้าเผ่าแม่งเล่าทุกเรื่องโอ้นี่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  นี่อยู่ไกลๆเลยไกลๆเลย นี่ผ้าคลุมเวลาจะไปฝึกยิงปืนก็ ผ้าคลุมพกหัว โอเค ใครจะซื้อก็ เดี๋ยวให้เบอร์โทรไว้แล้วกัน รอบก่อนมีคนถามราคาเยอะเยอะ แต่เราไม่รู้ราคาไง โอเควันนี้ก็ พามาดูร้านอุปกรณ์ทหารแค่นี้สวัสดีครับ พี่เอาเบอร์โทรพี่ก็ไว้หน่อย พี่ขอเบอร์โทรไว้